สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับแพลตฟอร์มการเทรดตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า binomo นะครับ binomo เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ออนไลน์ที่ต้องบอกว่าใช้งานง่ายและก็สะดวกมากนะครับ เพราะว่ามีหลายสกุลเงินให้เราได้เลือกเทรดเลยนะครับ ผมว่า binomo เนี่ยนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่จัดทำมาโดยเฉพาะเลยสำหรับนักเทรดมือใหม่นะครับ หรือว่าผู้ที่อยากเริ่มต้นการเทรด เพราะว่าการเทรดในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับขั้นต่ำเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นเองนะครับ และเราไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะเทรดไม่เป็นนะครับ เพราะว่าที่ binomo เนี่ยนะครับเขามีวิดีโอสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงการเทรดเพื่อทำกำไรเลยครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับเขายังมีบทความสอนวิเคราะห์กลยุทธ์การเทรด และก็ข่าวสารทางการเงินเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการเทรดให้เราอีกด้วยครับ สำหรับผู้เริ่มต้นอยากลองเทรดเนี่ยหรือว่านักเทรดมือใหม่เนี่ยนะครับที่ยังไม่อยากใช้บัญชีจริงเนี่ย ทาง binomo เนี่ยก็มีบัญชี demo ให้เราลองเทรดอีกด้วยนะครับ โดยบัญชีทดลองนี้เนี่ยก็มีเงินให้เราลองเทรดเนี่ย 1,000 เหรียญเลยนะครับ เวลาเราเทรดเงิน 1,000 เหรียญตรงนี้หมดเนี่ยเราก็สามารถเติมได้ตลอดเวลานะครับ หมายความว่าเราเทรดได้เรื่อยๆจนกว่าจะเทรดคล่องเลยนะครับ และถ้าเราเทรดในบัญชีทดลองเสียเนี่ยเราก็ไม่เสียเงินจริงด้วย เพราะว่าเป็นบัญชีทดลองครับ ก็เรียกว่าเราฝึกจนกว่าจะคล่องเลยนะครับ หากเราเทรดเนี่ยเริ่มมีกำไรมากขึ้นเนี่ยนะครับ และมั่นใจในการเทรดของเราเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะสลับไปใช้บัญชีจริงได้ตลอดเวลาเลยนะครับ และอีกข้อดีหนึ่งเลยนะครับที่ผมชอบนะครับก็คือเวลาเราติดปัญหาเนี่ยนะครับทาง binomo เนี่ยเขามี Customer Support ดูแลเราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับสถานะ VIP นะครับเวลาเราถอนเงินเนี่ยถอนเงินได้ภายใน 1 ชั่วโมงอีกด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากลองเทรดที่ binomo เนี่ยก็สามารถสมัครได้นะครับ สมัครง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่กรอกข้อมูลแล้วก็เลือกสกุลเงินแค่นี้เองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับศึกษาข้อมูลการเทรดให้เข้าใจก่อนนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะครับจะมีกำไรจากการเทรดทุกคนเลยนะครับ และเจอกันที่ binomo ครับ สวัสดีครับ